แตงกวาค่ะ ปลูกแตงกวายังไงให้ถอดยอดยืดเร็วนะคะ ยาวเร็ว แล้วก็มีลำต้นที่ใหญ่อวบนะคะ ยอดที่ถอดออกมาก็อวบแข็งแรงใบเขียวสวยแบบนี้นะคะ ใบแตงกวานี่มีความหนานะคะ แล้วก็งามมากๆเลยค่ะ ต้นพริกนะคะ พริกก็เขียวเขียวมากๆเลยนะคะ ยอดเขียวปีเลย ใบก็มีความหนาใหญ่ ลำต้นที่แตกขึ้นมา ก็มีความอวบนี่ค่ะ ใกล้จะมีดอกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะเริ่มแบบแตกกิ่งออกมาคู่กันแบบนี้แล้ว กะเพราก็งามค่ะ
ด้านนี้เป็นฤาษีผสมนะคะ ไม้ประดับใบแบบสวยๆ สวนนี้ปลูกรวมๆกันนะคะ มีทั้งพืชผักแล้วก็ไม้ประดับใบนะคะ เพราะว่าพื้นที่เรามีน้อย เราชอบอะไรเราก็ปลูกลงไป จัดสรรให้เขาอยู่ ด้วยกันให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของ Pop Channel นะคะ คลิปนี้ป๊อปจะพาเพื่อนๆค่ะ มาบำรุงต้นพืชผักแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะ ให้ มีความที่แบบโตเร็วนะคะ ใบเขียวสวย ใบไม่หงิก แล้วก็ไม่เหลืองนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นแตงกวานะคะที่เราปลูกไปเนาะก็จะถอดยอดเร็วนะคะ แล้วก็ลำต้นยืดยาวอวบใหญ่นะคะ ยอดใหญ่แข็งแรงนะคะ ใบนี่คือแบบใหญ่เขียวสวย แล้วก็ใบก็หนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกกะเพราแตกพุ่มแตกยอดดีงามมากๆเลยค่ะบำรุงด้วยสูตรนี้นะคะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้ง พืชผักต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกินใบหรือผักกินที่เราใช้กินผลนะคะ หรือว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะ ไปบำรุงไม้ดอกก็จะช่วยให้แตกยอดเยอะนะคะ ถ้า บำรุงไม้ประดับใบก็จะทำให้แตกยอดเยอะเหมือนกัน ถ้าแล้วก็ยังกัดสีสวยด้วยนะคะ โตเร็วด้วย ใบใหญ่ มีความที่เป็นใบใหญ่ดอกใหญ่นะคะ สีสวยนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็มีสูตรเคล็ดลับนะคะ ง่ายๆค่ะ ที่จะมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ เตรียมถังน้ำใส่น้ำมาถังนี้จะบรรจุน้ำ10 ลิตรนะคะป๊อปจะใส่น้ำไม่ถึง10 ลิตรนะ เพราะว่าเดี๋ยวป๊อปจะใส่ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อนๆเวลาที่เราจะหุงข้าวนะคะ เวลาที่เราจะหุงข้าวในแต่ละมื้อเราก็ต้องซาวข้าวใช่ไหมคะ หลายๆคนก็คงจะซาวมันก็จะมีน้ำ1น้ำ2นะคะ บางท่านก็จะมีน้ำ3ให้เราเก็บทุกน้ำนี่แหละค่ะ เก็บทุกน้ำได้เลยนะคะ ใส่ถังใส่ขวดเก็บไว้นะคะ แล้วก็นำมาราดรดต้นพืชผักนะคะ ตัวเนี้ยเป็น จุลินทรีย์ที่ดีมากๆนะคะ ที่พืชต้องการสามารถใช้ราดรดพืชได้ทุกวันเลยนะคะ ใช้แบบเพียวๆโดยไม่ที่ต้องผสมอะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้ป๊อปจะใช้ตัวนี้ผสมควบคู่กับอย่างอื่นไปด้วย จะได้บำรุงแบบครบถ้วนนะคะ ถ้าเป็นน้ำซาวข้าวอย่างเดียวสามารถราดรดพืชผักได้ทุกวันเลย ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะคะทำให้พืชของเพื่อนๆเนี่ย วิตามินที่อยู่ในน้ำซาวข้าวจะทำให้ต้นพืชของเพื่อนๆเขียวสวยแล้วก็แข็งแรงนะคะ มีลำต้นที่อวบใหญ่ ถ้าเป็นไม้ที่เราต้องการให้เขาแบบแตกยอดเร็วๆเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ย ราดรดอย่างเช่นบอนสีใช่ไหมใช้ตัวนี้ราดรดลงไปนะคะ ใบจะกัดสีสวยแล้วก็มียอดออกมาเร็วมากๆเลยค่ะนี่ เราจะใส่น้ำซาวข้าวลงไปเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ตายตัวนะคะ เพื่อนๆมีน้ำซาวข้าวเท่าไหร่ ถ้ามีแบบเพียวๆล้วนๆสามารถใช้น้ำซาวข้าวเพียวๆได้เลยนะคะ แต่ทีเนี้ยส่วนป๊อปมีต้นไม้หลายชนิดนะคะ เราจะใส่ ไม่เยอะนะคะ เราจะใส่ลงไปประมาณ 1 ลิตรนะคะ แล้วก็ถังน้ำนี้ก็ใส่น้ำมาประมาณ 9 ลิตรนะคะ รวมกันก็จะได้ 10 ลิตรเต็มถังพอดีนะ ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ น้ำซาวข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าสามารถใช้ได้หมดเลย สูตรนี้จะใช้ราดรดในช่วงเช้านะคะ เพื่อนๆช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่ ปากของพืชนะคะเขาเปิดนะคะ จะใช้ราดรดหรือจะใช้ฉีดพ่นก็ได้ สูตรนี้ใช้ ถ้าเป็นน้ำซาวข้าวล้วนๆใช้ได้ทุกวัน แต่ถ้าผสมตัวช่วยสำคัญไปเนี่ยก็จะใช้ทุกๆ 7 วันนะคะ หมั่นรดทุกๆ 7 วันนี่เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ 10 ลิตรใส่ลงไป 50 มล.หมดขวดพอดีใช้มา 3 รอบแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เลยเราจะใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยให้ต้นพืชเขียวสดใสนะคะ แล้วก็ บำรุงไปทั้งลำต้นและรากจะครบทุก กระบวนการนะคะ เป็นผักที่ปลูกใหม่ก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลังได้นะคะ ตัวต่อไปที่เราจะใส่ก็จะเป็นกะปินะคะกะปิ ตาเรือใบนะคะ ในกะปิเนี่ยเขาจะมีเศษ กุ้งนะคะ เศษกุ้ง เศษเคยตัวเล็กๆนะคะ มีกระดูกกุ้งกระดูกปลา ในนี้จะเป็นไคโตซานนะคะ จะไปช่วยบำรุงในเรื่องระบบของรากและลำต้นด้วยเหมือนกัน เราจะใช้ควบคู่กัน 3 อย่างนะคะ และความเหม็นของกะปิเนี่ยยังช่วยแบบ กำจัดแมลงตามใบพืชได้ด้วยนะคะ กะปิใส่ลงไปครึ่งช้อนแกงนะคะเพื่อนๆ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนบี้ให้กะปิละลายนะคะ เข้ากัน จากนั้นเราก็จะนำไปราดรดต้นพืชผักของเราได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ไม่แตกใบนะคะ เราทำการลิใบเพื่อที่เขาจะได้แบบแตกยอดใหม่ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็บำรุงสูตรนี้ลงไปเลยนะคะ ราดรดลงไปที่ลำต้นแล้วก็รอบๆโคนต้นค่ะ ฤาษีผสมนะคะ ปลูกแบบนี้แตกพุ่มสวยใช่ไหมคะ แตกกิ่งแตกก้านเยอะมากๆเลย ใครที่ปลูกขายกิ่งเนี่ย ใช้สูตรนี้ราดรดได้เลยทุกๆ 7 วัน เพื่อนๆจะเห็นผลมาก ฤาษีผสมของเพื่อนๆจะเป็นพุ่มสวยแบบนี้นะคะ มีใบที่แบบกัดสีสวยแล้วก็ใบก็หนาด้วยนะคะ ราดรดลงไปเลยค่ะ ที่โคนต้นแล้วก็นี่ ที่ใบเขานะคะ แบบนี้ มาถึงพระเอกของเราแตงกวาอีกแล้วค่ะทุกคน แตงกวาเนี่ยทุกคนจะเห็นบ่อยหน่อยนะ ตั้งแต่ตอนที่ เพาะเมล็ดทีแรกยังเป็นต้นกล้าขึ้นมาจนตอนเนี้ย ยืดยาวกำลังจะเลื้อยขึ้นค้างแล้วนะคะ ป๊อปก็เตรียมทำค้างแล้วก็ มัดตะข่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เพื่อที่จะรอให้แตงกวาเลื้อยขึ้นค้างนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราจะยังไม่ตัดใบล่างนะคะ เราจะปล่อยให้เขาแบบยืดยาวไปก่อน นี่ ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงใบ <laughs> ใบเขามีความหนานะคะ แล้วก็เขียว เขียวมากเลย นี่ งามมากๆนะคะ ดูลำต้น นี่ อวบมากๆเลยค่ะ ราดรดไปเลยค่ะ สูตรนี้ ที่โคนต้น ลำต้นใบ นี่เลย นี่นะคะ สูตรนี้ราดรดตอนเช้าใช้ทุกๆ 7 วันนะคะ จะเห็นผลมากๆเลย พริกกับกะเพรานะคะ นี่ พริกกับกะเพรา พริกใบใหญ่เขียวสวยนะคะกะเพราก็แตกยอดงามๆเป็นพุ่มนะคะ กะเพรานี้ต้องหมั่นเด็ดนะคะหมั่นเด็ดไปกินเด็ดยอดเขาจะเป็นพุ่มสวยค่ะ ราดรดลงไปแบบนี้เลยนะคะ มาดูด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นแมงลักกับถั่วพูนะคะ ปลูกแซมกันเนาะ นี่ถั่วพูเลยขึ้นค้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ใบไหนไม่สวยนะคะ โดนเจาะแล้วก็เด็ดออกนะ นี่ค่ะถั่วพู ราดรดลงไปเลย แมงลักนะคะนี่ ตอนแรกเอามาปลูกนี่เขายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปย้อนดูคลิปก่อนๆหน้านี้ได้เลยนะคะ ราดรดบำรุงแต่ละสูตรไปนี่ เขียวสวยงามสวยมากๆเลยค่ะ บอนสีชายชนนะคะ ชายชนมีพรมฤาษีแซมมานี่ แล้วก็ราดรดลงไปเลยค่ะนี่ กวักมรกตนะคะ อันนี้กวักดำค่ะ กวักมรกตสีดำจะให้ดูนะคะ นี่กำลังถอดยอดใหม่นะคะ สีดำ พลูด่างค่ะเพื่อนๆปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ปลูกแบบแขวนค่ะ ราดรดลงไปเลยค่ะ รวยล้นฟ้าด่างนะคะกำลังงามๆเลย นี่เลยราดรดลงไปชุ่มๆแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะใช้ได้ทั้ง ไม้ดอกไม้ประดับพืชผักต่างๆแบบครบวงจรมะนาวนะคะส้ม พริกนะคะสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะไม่เป็นอันตรายต่อพืชใช้ราดรดทุกๆ7วันนะคะ ต้นพืชของเพื่อนๆก็จะงามเขียวสวยนะคะใบใหญ่มากๆเลยค่ะ ปลูกผักกินใบนะคะใบก็จะมีความกรอบหวานนะคะ สำหรับสูตรนี้ก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป๊อปก็จะขอตัวลาเพื่อนๆนะคะไปก่อนเนาะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Pop Channel กันด้วยนะคะหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมอยากจะแนะนำช่องของเราก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ